โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Jock นะจ๊ะ คือนะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมบน Facebook Fanpage นะครับผม 450 คนนะครับ แล้วก็ใน YouTube ก็100กว่าคนนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็อยากให้ติดตามตลอดไปนะครับ ถึง 1,000 subscribe นะครับ เราจะมีกิจกรรมนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ ไปกด sub ให้เยอะๆเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรก็ติดตามดูแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ